อืมได้เจอแล้วล่ะ อาวุธพวกนี้เนี่ย <laughs> น่าจะฆ่าพวกมันได้อุ้ยระเบิด มีระเบิดด้วยทิ้งยังไงวะ
สวัสดีครับ
ไปหยิบหยิบมันขึ้นมา
ค่ะ
ฆ่ามัน นี่ นี่ไงระเบิด กดตัวเองก่อน
เอวาค่ะ
ทิ้งได้ไหม
ยินดีที่รู้จัก
เออ ทิ้งก่อน ทิ้งแล้ว
วิวสวยดีนะ
กดอะไรกด X เหรอ A B C D อู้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 
สวยมากเลย
แล้วคุณมาจากไหน
โอ้ยตายไปเลยนะคะคนขโมย
เออคอนเนตติคัต
คุณรู้จักเอ่อ
คนนี้ทำการสเต็กไปแล้ว
เอิร์ธเชเกอร์ไหม
ฮ่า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 
อืมเออ
อุ้ยเดี๋ยวค่อยมารีวิวของพวกนี้ก็แล้วกันนะ
คิดว่าไม่นะ
เขามาที่นี่ทุกปีเลย
มีพวกมีดด้วย
มาจากคอนเนตติคัต
โอเค
โอ้
ไม้กวาดแม่มด
คอนเนตติคัตน่ะมันค่อนข้างใหญ่นะ
ซิว
ผมน่ะมีครอบครัวอยู่ที่เท็กซัสด้วยนะ
อะไรนี่คืออะไรอ่ะ อุ๊ยบินได้โอ้ my god มันบินได้
ผมจะบอกให้
โอเค
ด้วย ฉันเป็น
ใกล้ๆกันน่ะแต่ว่าก็โอเค
ยันเดเระนางฟ้าค่ะ ฉันบินได้ด้วยนะคะ
อ๋อที่รัก เออนี่แมนนี่เขามีครอบครัวในเท็กซัสด้วย
อันนี้ห้องคุณครูอันนี้คืออะไรอ่ะ
สวัสดีครับ เป็นไง เป็นไงบ้างเหรอดี
อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณครูที่ถือไว้ให้ฉันทำไมอ่ะอ๋อให้
ขอบคุณ